ในช่วงนี้ค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและ หน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ
เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ลงพื้นที่ตรวจติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ และงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานที่กองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากำหนด และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ณ พื้นที่ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา และตำบลเบิกไพร อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการเข้าส่งเสริมงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด และเลี้ยงสุกร ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้สามารถดำเนินกิจกรรมในการลดรายจ่าย ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไป ณ บ้านหนองเสม็ด หมู่ที่สอง ตำบลท่ากุ่ม อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด